สวัสดีค่ะเด็กๆ สำหรับวันนี้นะคะ ครูจะพาเด็กๆนะคะ มาเรียนรู้วิธีการแต้มสีให้เป็นภาพค่ะ โดยอุปกรณ์ที่เรามีในวันนี้นะคะ ก็คือสีโปสเตอร์เหมือนเดิมเลยนะคะ และก็มีพู่กันค่ะ มีจานสีนะคะ มีแก้วค่ะ ไว้สำหรับใส่น้ำสะอาดนะคะ และก็มีผ้าไว้สำหรับเช็ดพู่กันค่ะ เดี๋ยวเราจะเริ่มทำงานกันเลยนะคะ แต่ก่อนอื่นนะคะ กระดาษที่เด็กๆใช้นะคะ เด็กๆจะใช้เป็นสมุดวาดรูปนะคะ หรือเป็นกระดาษร้อยปอนด์ก็ได้นะคะ อันนี้ก็คือสมุดวาดรูปนะคะ ส่วนอันนี้นะคะ ก็คือกระดาษร้อยปอนด์ค่ะ กระดาษร้อยปอนด์นะคะ จะมีความหนามากขึ้น วันนี้นะคะเราจะทำการแต้มสีให้เป็นภาพนะคะ โดยเราจะใช้สีโปสเตอร์นะคะ เป็นสีที่สามารถระบายซ้อนทับกันได้หลายชั้นนะคะ ดังนั้นนะคะ เดี๋ยวเราจะทำการระบายสีแบบเรียบนะคะ แล้วก็จะใช้วิธีการแต้มสีให้เป็นภาพขึ้นมาค่ะ เด็กๆมาทำไปพร้อมๆกับครูเลยนะคะนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ ครูจะให้เด็กๆหยิบสี อ่าสีเหลืองแล้วกันนะคะ แล้วเด็กๆก็เทสีเหลืองลงไปในจานสีนะคะ ส่วนแก้วนะคะ เด็กๆอย่าลืมใส่น้ำไว้นะคะ ไว้สำหรับการล้างพู่กันค่ะ เดี๋ยวเราจะทำการผสมน้ำลงไปค่ะนะคะ อันนี้นะคะก็คือสีเราใส่น้ำเข้าไปแล้วเราก็ใส่น้ำเพิ่มมาในนี้นะคะ ตักสีเพียงเล็กน้อยนะคะ ผสมกับน้ำที่เราหยดไว้เมื่อกี้ เราก็จะได้สีเหลืองอ่อนมากๆเลยนะคะอ่ะเราคนอันนี้ด้วย อันนี้นะคะก็จะเป็นสีเหลืองที่มีความเข้มข้นมากๆนะคะ เพราะว่ามีเนื้อสีอยู่ เด็กๆผสมสีเหลืองตรงนี้ สีเหลืองอันนี้ก็จะอ่อนนะคะ เดี๋ยวครูนะคะจะให้เด็กๆระบายสีเหลืองลงไปให้เต็มแผ่นเลยนะคะ เวลาเด็กๆระบายสีนะคะ ถ้าเด็กๆขยี้อยู่บริเวณเดิมนะคะ จะทำให้กระดาษขาดนะคะ เดี๋ยวเราจะระบายลงไปเลยนะคะเด็กๆระบายไปพร้อมๆกับครูเลยค่ะ ปัดขึ้นปัดลงได้เลย ผสมน้ำตักสีใส่นิดนึงไปนะคะ เด็กๆป้ายแบบครูเลยนะคะ เราทาสีเหลืองลงไปก่อนนะคะ สีหมดนะคะ เราใส่น้ำลงไป ตักสีเหลืองเล็กน้อย นะคะ คนคนคนนะคะ แล้วก็ป้ายขึ้นป้ายลงแบบครูเลยนะ หยดน้ำลงไป ตักสีเหลือง เด็กๆคนคน แล้วเด็กๆก็ป้ายขึ้นป้ายลงแบบครูเลย ตอนนี้นะคะเรากำลังใช้วิธีการระบายสีแบบเรียบนะคะ เดี๋ยวครูจะเอากระดาษธรรมดานะคะ กระดาษธรรมดาใส่ลงไปนะคะ เพื่อรองสี มันจะได้ไปเลอะตรงนี้แทน แล้วครูก็ป้ายเลย พอสีเริ่มหมดนะคะ เราใส่น้ำลงไป แล้วก็ตักสีเหลืองเมื่อกี้ใส่ลงมาในนี้ แล้วก็คนๆ แล้วก็ป้ายได้เลย ต่อไปนะคะ เด็กๆรอให้สีแห้งนะคะ ย้ำว่าสีตรงนี้จะต้องแห้งก่อนนะคะ แล้วเราค่อยมาทำงานกันต่อนะคะ ตอนนี้สียังไม่แห้งนะคะ เดี๋ยวเรารอให้กระดาษสีแห้งเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะมาทำงานต่อ เด็กๆใจเย็นๆนะคะ แล้วก็รองานแห้งค่ะ เราจะรอกระดาษแห้งนะคะ ประมาณ ยี่สิบ นาทีนะคะ ตอนนี้นะคะ กระดาษของเราก็แห้งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำขั้นตอนต่อไปกันเลยค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะใช้วิธีการเคาะสีนะคะอ่าโดยเรานะคะจะใช้สีเหลืองที่มีอยู่แล้วนะคะ ผสมกับสีแดงเพียงเล็กน้อยนะคะ เมื่อสีเหลืองผสมกับสีแดงเพียงเล็กน้อย เราก็จะได้เป็นสีส้มนะคะ ใส่เล็กน้อยนะคะ แล้วเราก็คนลงไป เราก็จะได้เป็นสีส้มนะคะ ใส่น้ำลงไปเล็กน้อย ต่อไปนะคะ ครูจะสอนเด็กๆนะคะ ใช้วิธีการเคาะสีค่ะ เด็กๆใช้พู่กันนะคะ จุ่มสีส้มนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราจะใช้ดินสออีกหนึ่งแท่งนะคะ ถือแบบนี้นะคะ แล้วก็เราจะใช้พู่กันนะคะ เคาะบนดินสอนะคะ เดี๋ยวเราจะทำการเคาะลงไปในงานของเรากันค่ะ จับดินสอนะคะ แล้วเด็กๆก็ เคาะสีลงไปในงานของเรา ต่อไปเราจะเคาะบริเวณด้านล่างนะคะ ค่อยๆเคาะนะคะ ต่อไปนะคะเด็กๆ เดี๋ยวเราจะมาแต้มสีกันนะคะ เราจะใช้สีแดงนะคะ และก็สีเหลืองค่ะเด็กๆ หากเด็กๆมีสีขาวนะคะ สามารถใช้สีขาวได้นะคะ แต่ถ้าเด็กๆไม่มีสีขาวไม่เป็นไรนะคะ ใช้เฉพาะสีเหลืองก็ได้ เราล้างพู่กันให้สะอาดค่ะ แล้วก็เช็ดด้วยผ้าสะอาดค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะเด็กๆ เราจะใช้วิธีการแต้มสีค่ะ เด็กๆใช้ดินสอวาดเป็นเส้นโค้งนะคะ ให้วาดเบาๆนะคะ อ่ะโค้งไปทางด้านซ้าย โค้งไปทางด้านขวา นะคะ โค้งซ้ายขวาสลับไปมานะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราจะใช้วิธีการแต้มสี โดยสีที่เราจะใช้แต้มนะคะ เราจะไม่ผสมน้ำหรือผสมน้ำเพียงแค่เล็กน้อยนะคะ เพื่อให้สีมีความเข้มข้นมากๆ ครูนำพู่กันมาจุ่มน้ำเพียงเล็กน้อย เพื่อให้พู่กันเนี่ยมีความชุ่มน้ำนะคะ แล้วครูไม่ผสมน้ำลงไปที่สีนะคะ ครูจะนำพู่กันนะคะ มาแตะแต้มกับสี ที่ครูเทไว้เมื่อกี้ นะคะ แล้วหลังจากนั้นครูก็จะแต้มลงไปนะคะ เด็กๆแต้มลงไปได้เลย เด็กๆจุ่มสีนะคะ สีจะมีความเข้มข้นนะคะ แล้วเด็กๆก็ แต้มลงไป แต้มลงไปตามดินสอที่เราร่างไว้เมื่อกี้นะคะ ด้านบนปลายนะคะ เราก็ยกภูกันขึ้นนะคะ เพื่อให้มันมีขนาดเล็กนะคะ ตรงปลายนะคะ เราก็ยกภูกันขึ้นนะคะ จุ่มสีแล้วก็แต้มลงไปนะคะ อ่ะเด็กๆเห็นไหมคะวิธีการแต้มสีนะคะ เราจะเห็นเนื้อสีชัดเจนนะคะ ลักษณะก็จะเป็นแบบนี้ หลังจากนั้นนะคะเด็กๆ เราจะนำภูกันของเรานะคะ มาจุ่มกับสีเหลืองนะคะ เมื่อเรานำภูกันของเราที่มีสีแดงติดอยู่ที่ปลายภูกันนะคะ จะทำให้สีที่เราแต้มลงไปนะคะ จะออกเหลืองๆส้มๆนะคะ เราสามารถแต้มแดงกับแต้มเหลืองแบบนี้นะคะ แดงกับเหลืองก็จะสีออกส้มๆนะคะ แล้วเราก็แต้มลงไป ตรงดอกไม้เหมือนเดิม พู่กันนะคะจะมีทั้งสีแดงและก็สีเหลืองนะคะ เมื่อเราแต้มลงไปที่งานนะคะ จะทำให้ดอกไม้ของเราดูมีมิติมากยิ่งขึ้น นะคะ พู่กันมีทั้งสีแดงและสีเหลือง แล้วเราก็แต้มลงไป ถ้าเรารู้สึกว่าบริเวณไหนที่ดอกไม้น้อยไป เราสามารถแต้มสีเพิ่มเติมได้เลยนะคะ เด็กๆก็แต้มสีเหลืองลงไปนะคะ ไปป้ายบนๆของดอกไม้ นะคะ แต้มลงไปจุดๆ อ่าเด็กๆจะแต้มแค่นี้ก็ได้นะคะ แต่ถ้าเด็กๆมีสีขาว เด็กๆก็สามารถแต้มเพิ่มลงไปได้ด้วย แต่ถ้าเด็กๆไม่มีไม่เป็นไรนะคะ ขั้นตอนนี้ไม่เป็นไรนะคะ ครูมีสีขาวนะคะ เดี๋ยวครูจะแต้มให้เด็กๆดูนะคะ สีขาวครูก็ใช้พู่กันแต้มลงไป เราจะแต้มลงไปบนๆนะคะ แล้วตรงกลางๆเนี่ยเราก็แต้มห่างๆกันนะคะ ไม่ต้องเยอะมาก เราจะเน้นบนๆนะคะ สีจะมีความอ่อนลง เด็กๆนะคะ สังเกตนะคะว่าบริเวณด้านล่างเนี่ยจะมีสีที่เข้มบริเวณด้านบนเนี่ยสีจะอ่อนลงนะคะ แล้วก็ขนาดนะคะจะมีความแตกต่างกันด้านล่างนะคะ ขนาดก็จะใหญ่ส่วนด้านบนเนี่ยขนาดก็จะค่อยๆเล็ก ปลายของภูกันที่แต้มลงมาก็จะค่อยๆเล็กลงไปนะคะ เดี๋ยวเราจะมาตกแต่งด้วยดอกไม้สีอื่นๆกันนะคะ เดี๋ยวครูนะคะจะแนะนำเด็กๆเป็นสีน้ำเงินนะคะ แล้วก็สีแดงนะคะ สีเราจะไม่ผสมน้ำนะคะ หรือจะผสมน้ำเพียงแค่นิดเดียวเท่านั้นนะคะ เราจะให้เนื้อสีเป็นก้อนสีแบบนี้นะคะ เมื่อเราจะเปลี่ยนสีเราจะต้องทำการล้างผู้กันให้สะอาดค่ะ แล้วก็เช็ดด้วยผ้าสะอาดนะคะ เราเอาผู้กันจุ่มกับน้ำนะคะ เพื่อให้ผู้กันเนี่ยมีความชุ่มน้ำนะคะ หลังจากนั้นนะคะเราจะนำสีสองสีมาผสมกันค่ะ ผสมกันนะคะ เราไม่ต้องผสมกันจนม่วงไปเลยนะคะ เดี๋ยวสีเมื่อเราแตะๆเนี่ยมันจะกลายเป็นสีออกม่วงๆน้ำเงินแดงๆนะคะ ประมาณนี้ค่ะเด็กๆ หลังจากนั้นนะคะ เราจะใช้ผู้กันค่ะ แต้มสีลงไปเหมือนเดิมค่ะ เด็กๆลองกะนะคะ ให้มีความสูงต่ำที่แตกต่างกันไปค่ะ นะคะ แต้ม แต้มสี ตักสีแดง ตักสีน้ำเงินนะคะ ให้ตรงปลายภูกันเนี่ยมีทั้งสีแดงและสีน้ำเงินติดอยู่ แล้วเราก็ทำการแต้มลงไป นะคะ ทับลงไปบนงานเดิมได้นะคะ เด็กๆก็ทับลงไปบนงานเดิมแบบนี้ได้เลย ส่วนบริเวณด้านบนนะคะ เราจะแต้มให้มีขนาดเล็กลงนะคะ บริเวณด้านบนแล้วก็แต้มเป็นจุดเล็กๆนะคะ ให้มีขนาดเล็กลงนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเพิ่มให้มี ความสูงต่ำที่ไม่เท่ากันนะคะ ด้านล่างนะคะจะมีขนาดใหญ่นะคะ เราก็กดปลายผูกกันลงไปแบบนี้ เดี๋ยวเราจะ สีแดงเพิ่มอีกนิดนึง นะคะและเราก็เอาผูกันนะคะจุ่ม จุ่มน้ำเพื่อให้ปลายของผูกันมีความชุ่มน้ำนะคะแล้วก็แตะลงไปที่สีแตะลงไปที่เนื้อสี แล้วก็แต้มลงไป แต้มลงไปตรงดอกไม้เมื่อกี้นะคะ ถ้าเด็กๆมีสีขาวเด็กๆสามารถใช้สีขาวช่วยด้วยได้นะคะ นะคะสีขาว กับแดงแต้มกัน แล้วก็จุดลงไปทับทับไปบนดอกไม้ที่เราทำการแต้มไว้เมื่อกี้ เราจะทำการล้างพู่กันนะคะ เดี๋ยวเราจะมาใส่ต้นหญ้าต้นเล็กๆนะคะ สำหรับต้นหญ้านะคะ เราผสมน้ำเพียงแค่เล็กน้อยนะคะ ใช้พู่กันเบอร์เล็กๆนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาวาดเป็นต้นหญ้ากันนะคะ เด็กๆอาจจะ ขีดเป็นเส้นโค้งๆนะคะ สีเขียวเราผสมน้ำได้นะคะ แล้วเด็กๆก็ ทำเป็นต้นต้นหญ้าต้นเล็กๆ เล็กๆ ใหญ่ๆ สลับกันไปมาได้เลย เด็กๆยกปลายพู่กันตั้งนะคะ แล้วก็ ใช้เส้น เราจะวาดเป็นเส้นโค้งนะคะ โค้งสลับไปมา เด็กๆลากเป็นเส้นนะคะ เด็กๆสามารถทำเป็นใบไม้หลายๆแบบได้ ใช้พู่กันนะคะ แต้มไปแบบนี้ นะคะ เด็กๆสังเกตวิธีการแต้มสีนะคะ ที่เราใช้พู่กันในการแต้มสีนะคะ สีนะคะก็จะยังไม่แห้งไปเลยทีเดียวนะคะ เราจะต้องรอให้สีแห้งก่อนนะคะ เราถึงจะปิดสมุดวาดรูปได้นะคะ อันนี้ลักษณะของการแต้มสีนะคะ ใช้วิธีการแต้มแล้วก็มีการซ้อนทับของสีนะคะ สีโปสเตอร์นะคะ สามารถซ้อนทับสีลงไปได้นะคะ อันนี้ก็คือเนื้อสีที่ยังไม่แห้งดีทีนะคะ สีโปสเตอร์นะคะ เด็กๆนะคะ ควรใช้ช้อนนะคะ หรือปลายไม้แบบนี้นะคะ ในการตักสีหรือว่าพู่กันที่สะอาดนะคะ ในการตักสีนะคะ เพื่อไม่ให้สีในขวดเนี่ยเลอะสีอื่นนะคะ เมื่อเด็กๆใช้งานเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เด็กๆจะต้องปิดฝานะคะ ให้สนิทเลยนะคะ เด็กๆปิดฝาให้สนิทนะคะ เด็กๆสามารถนำสีนะคะมาใช้ได้เรื่อยๆนะคะ ถ้าเด็กๆลืมปิดฝานะคะ หรือสีโปสเตอร์เนี่ยมีอายุที่นานเกินไปนะคะ จะทำให้สีโปสเตอร์เนี่ยแห้งแล้วก็แข็งนะคะ วิธีการแก้ปัญหานะคะ เราจะต้องใช้น้ำอุ่นละลายนะคะ โดยเราต้มน้ำร้อนไว้แล้วก็รอให้น้ำเนี่ยอุ่น แล้วก็นำขวดสีโปสเตอร์นะคะ ใส่ลงไปนะคะ ในน้ำ อย่าให้ท่วม อย่าให้ท่วมจนเข้ามาด้านในนะคะ ก็จะทำให้สีเนี่ยค่อยๆละลายออกมาค่ะและก็สามารถใช้ได้อีกนะคะ ถ้ากรณีที่สีแห้งนะคะ ส่วนพู่กันนะคะ เมื่อเด็กๆใช้เสร็จแล้วนะคะ เด็กๆจะต้องรีบล้างนะคะ แล้วก็เช็ดให้สะอาดนะคะ รีบล้างและก็เช็ดให้สะอาดนะคะ สิ่งที่ครูจะแนะนำเด็กๆอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือกระดาษที่ใช้นะคะ กระดาษที่ใช้นะคะ ควรจะมีความหนานะคะ หรือเด็กๆจะใช้เป็นกระดาษร้อยปอนด์ก็ได้นะคะ เราใช้สมุดวาดรูปนะคะ เพื่อที่เราจะได้เรียนรู้สีโปสเตอร์นะคะ ถ้าเด็กๆได้ใช้งานจริงๆนะคะ ครูแนะนำให้เด็กๆใช้กระดาษร้อยปอนด์นะคะ หรือว่ากระดาษที่มีความหนายิ่งขึ้นนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ครูก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ